สวัสดีครับผมเอกสายไหมนะครับ วันนี้จะมารีวิว Gyro มาล่าสุดของทางค่ายมิคาโดะเลย นั่นเองก็คือ VBAR EVO ครับ เป็นตัวที่สำหรับผมเนี่ย ผมถือว่าตัวเนี้ยมันมาเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนยุคสมัย ถ้าเกิดว่าภาษาของเขาเขาจะบอกว่า game change แล้วกัน ภาษาของทางที่เขาโฆษณามานะ ก็คือเปลี่ยนยุคสมัยของวงการ rc บังคับครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่ทราบว่าว่ามันมันมีอะไรบ้างแล้วก็ดีแค่ไหน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันสินค้าข้างในก่อนนะ เปิดมาจะมีจะมี serial number ตัวนี้ครับ แล้วก็เวอร์ชั่นมันจะเป็นเวอร์ชันเจ็ดละถ้าต่างจาก Evo เอ่อ VBAR Neo ตัวเก่าจะเป็นเวอร์ชันหก ตัวเนื้องานนะครับก็ ตัวเนี้ยจะโลโก้จะมาดูใหญ่กว่าเดิม แล้วก็พอร์ตที่ใช้เป็นพอร์ตส่งข้อมูลเป็นแบบ Type C นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานสากล แล้วก็ส่งข้อมูลได้ค่อนข้างไวครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเสถียรในเรื่องของเวลาเราต่อเข้ากับเซตเนาะ ตัวเคสตัวอะไรยังเนื้องานยังเหมือนเดิมตัวสายครับ สาย Type C ให้มาแล้วก็ให้เทปมา ก็จะมีคู่มือนิดหน่อยโอเคครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราจะมาพูดถึงว่ามันเปลี่ยนยังไง มันทำให้ยังไงก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นไอเดียเลยก็คือแบบว่าเซตในฝันเลยก็คือมันสามารถรับไฟ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ นั่นหมายความว่าใช้แบตสามเซลล์ตรงในฮอน้ำมัน หรือว่าจะใช้ speed ที่มี B สิบสอง โวลต์ก็คือของพี่บิงทำมาละ และอพอจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ใช่ไหมฮะ servo ก็ต้องรับ สิบสอง โวลต์ด้วย นั่นก็คือตอนนี้ เค ที ทำมาก่อนแล้วก็ยี่ห้ออื่นตามมาเร็วๆนี้แน่นอน ซึ่งข้อดีของมันเนี่ย เมื่อมันได้รับไฟ สิบสอง โวลต์ละ ตามทฤษฎีนะฮะ สัญญาณกำลังส่งก็ต้องมากขึ้น โอกาสหลุดก็ต้องน้อยลง หนึ่ง สอง ก็คือ servo เมื่อรับไฟ สิบสอง โวลต์แล้วเนี่ยตัว servo สิบสอง โวลต์เนี่ย เท่าที่ดูสเปคอะไม่ได้เวอร์ไปกว่า servo แปด โวลต์ตอนนี้นะฮะ แต่ว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยเวลาเจอ load เนี่ย torque ความเร็วมันจะไม่ drop เพราะว่ามีไฟ สิบสอง โวลต์ที่คอยเลี้ยงอยู่ เวลาโวลต์ตกเนี่ย มันก็อยู่ใน range ที่แบบว่าเออการทำงาน torque ไม่ลด แล้วก็ speed ไม่ลด ทำให้เนี่ยฮอเนี่ยจะเนียนมากๆครับ เพราะว่า servo servo จีนตอนเนี้ย servo ทั่วไปไม่ใช่ servo จีน เออเขากำหนดตามสเปคมา ยี่สิบ โล สามสิบ โลก็จริง แต่เวลาใช้งานจริงอ่ะมันไม่ถึงแน่นอน มันลดแน่นอน เวลาเจอ torque เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะทำให้ฮอเนี่ยอาการแบบเนียน เพราะว่าประสิทธิภาพของ servo ไม่ลดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ ข้อดีอีกตัวหนึ่งอ่าอ่าอย่าเพิ่งไม่พูดดีกว่า ประมาณนี้ก็คือเซตเนี่ย ก็คือเซตชุดไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ย servo สิบสอง โวลต์ speed สิบสอง โวลต์ แล้วก็กล่องรับไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ย ก็จะเป็นเซตในฝันเลยว่าสำหรับ perfect perfect for สำหรับกล่อง VBAR EVO เลย แต่ว่ามันค่อนข้างใช้งบค่อนข้างสูงนะฮะ ถ้าถ้าไม่ได้ประกอบใหม่ก็หลายคนก็เลือกที่ยังไม่เปลี่ยน แต่ว่ามันยังมีข้อดีมากกว่านั้นที่อ่าหลายคนยังไม่ทราบเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อในตรงนี้เลยแล้วกันก็ว่ามันดียังไงเราไม่ไม่ไม่ต้องพูดถึงชุด สิบสอง โวลต์กันนะ อันนั้นคือ top สุดเรายังไม่เปลี่ยนเพราะว่าค่อนข้างงบสูงอ่ะมาดู อีกจุดหนึ่งเท่าที่ผมลองเซตในลำผมแล้วนะฮะก็คือ เล่าให้ฟังก่อนว่า VBar Neo ตัวก่อนเนี่ย อ่า swash plate เนี่ย Servo swash plate เนี่ยมันจะ ล็อกความถี่ไว้ที่สองร้อยเฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับ ไม่สามารถปรับได้เลยถ้าเป็นกรอบ BitX อ่ะจะปรับได้สองร้อย สามสามสาม <coughs> ทำให้เนี่ย อ่า สองร้อยเฮิร์ตซ์เนี่ยประสิทธิภาพของ servo เนี่ยสู้สามสามสามเฮิร์ตซ์ไม่ได้อยู่แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่กล่อง Neo เนี่ย Evo เนี่ยปลดล็อกเข้ามาทำให้เลือกความถี่ swash plate ได้เป็นสามสามสามนะครับหนึ่งห้าสองศูนย์ สามสามสามซึ่งประสิทธิภาพตามทฤษฎีเนี่ยจะดีกว่าชัดเจนชัดเจนมาก จากสองร้อยเป็นสามสามสามเฮิร์ตซ์ แต่ว่ามือคนอาจจะบางคนยังไม่รับรู้แต่แต่ว่ามันดีขึ้นแน่นอนครับแล้วก็ swash plate เนี่ยเรายังสามารถเลือกเป็นเจ็ดหกศูนย์เป็นเพานะก็คือเอาหางมาทำเป็น swash ได้อีกซึ่งจะเพิ่มความเนียน ความละเอียดความแม่นยำในเพาเจ็ดหกศูนย์เนี่ยเอามาเอาหางมาทำเป็น swash plate ได้แต่ว่าผมคิดว่ายังยังไม่ไม่ไม่น่าทำเพราะว่าอ่าเจ็ดหกศูนย์เนี่ย มันค่อนข้างจะ เวลาตกเนี่ยมันจะเสียหายง่ายเพราะว่ามันมันไวมากอ่ะก็เลยยังไม่แนะนำเอาแค่เปลี่ยนความถี่ servo ยก pitch เป็นสามสามสามนี่ก็อาการเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าผม test แล้วกับฮอผมเองโดยที่ใช้พารามิเตอร์เดิม ชัดเจนว่าอาการเปลี่ยนครับโอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ servo หางนะครับ เลือกเป็นห้าร้อยความถี่นะของเดิมมันล็อกสูงสุดได้สามสามสามใช่ไหมอ่าตอนนี้ servo ยกหางทั่วๆไปหลายๆยี่ห้อเนี่ยทำมาเป็นห้าร้อย ห้าร้อยเฮิร์ตซ์มาแล้วความถี่ตัวนี้ก็ปลดล็อกใช้ห้าร้อยได้ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นเลยสำหรับผมว่าพอเปลี่ยนเป็นห้าร้อยเฮิร์ตซ์เนี่ยอาการหางนี่แบบโอ้โหเทพเลยมหาเทพเลยครับผมยังไม่เคยเจอแบบว่า กล่องตัวไหนเนี่ย ทำมาได้ดีเท่าในยุคสมัยนี้นะครับเท่าตัวนี้เลยซึ่ง พูดอาจจะเวอร์ครับต้องไปลองเอาเองครับราคาไม่ได้แพงไปกว่าเดิม แล้วก็ ค่าอัปโปอะไรก็ยังเท่าเดิมหมดแพงไปกว่าเดิมนิดเดียวเองไม่ถึงพันมั้งแพงกว่าตัวเดิมแต่คุณภาพ ที่ให้มาเนี่ยดีกว่าเดิมมากๆแล้วก็ซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ ซึ่งมันจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแต่ตัวเก่านะครับเขาจะล็อกไว้ละเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยว่าถ้าใคร อยากสุดนะฮะฮอนะอยากสุดอยากรู้อาการว่าสุดเป็นยังไงเนี่ยต้องจัดตัวนี้เท่านั้นนะครับ VBar EVO ครับในชั่วโมงนี้ต้องยอมเลยเพราะว่าผมการันตีเลยว่าอาการเนี่ย เปลี่ยนแบบชัดเจน เรื่องระบบสัญญาณที่เขาบอกว่าหลุดกันนะฮะผมยังไม่เจอนะครับไม่มีปกติทุกอย่างแล้วก็ปัญหา vibration ต่างๆไม่มีเพราะว่า ค่อนข้างจะสมบูรณ์สมบูรณ์ละในในล็อตผลิตของการขายล็อตนี้ก็ เพื่อนๆอยากลองหรือพี่ๆอยากลองอยากให้หอของพี่สุดต้องลองตัวนี้บางคนรับรับไม่รับรู้อาการได้แต่อยากให้สุดไว้ก่อนผมบอกเลยตัวนี้ตัวเดียวครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับยังไม่คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนเพราะมันยาวละก็จะพูดคร่าวๆว่าทำไมต้อง Evo แล้วกันเนาะแล้วก็ส่วนวิธีการลงทะเบียน Setup Up Pro หรือ Set เนี่ย เดี๋ยวเราค่อย ค่อยดูในคลิปคลิปต่อไปโอเคครับประมาณนี้ก่อนครับโอเคครับสวัสดีครับ